เทศกาลประกวดภาพยนตร์สั้นครั้งยิ่งใหญ่ ที่โอกาสอยู่ในมือคุณ ที่นายกำลังคิดอย่างที่เราคิดหรือเปล่าบีหนึ่ง
คิดเหี้ยอะไร กูเห็นมึงยืนมองกำแพงเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยไอ้บู้ มึงจะปีนกำแพงเหรอ
มึงมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยไงวะ ดูดิ เทศกาลประกวดภาพยนตร์สั้นครั้งยิ่งใหญ่ที่โอกาสอยู่ในมือคุณ เพียงส่งผลงานในหัวข้อมิตรภาพความรักความฝัน
มึงอ่านโทนำเหี้ยกูอ่านออก กูอ่านออก
กูอยากทำหนังว่ะ พอ ขอบใจเว้ย
ขอบใจเหี้ยอะไร กูไม่ให้นักแสดง เร็ว กูล้อเล่น ของมึงอะ
อื้อหือ หวานที่หาย
งั้นมึงก็ไม่ต้องแดก หวานจริงว่ะ